สาม Chakra ที่มีผลต่อการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง krumaprang Power.insideout ค่ะ วันนี้ krumaprang นะคะ อยากจะมาพูดในเรื่องของ Chakra ค่ะ มีใครเคยได้ยินคำว่า Chakra บ้างไหมคะ ต้องบอกก่อนว่าร่างกายของเราเนี่ยมีทั้งหมด เจ็ด Chakra เนาะ ก็คือจะมีตั้งแต่ root Chakra นะคะ มี sacral แล้วก็ solar plexus heart Chakra แล้วก็มี throat นะ มี third eye แล้วก็มี crown Chakra ค่ะ ทั้งหมดรวมกันทั้งหมด เจ็ด ที่นะ ที่อยู่ตามแนวกระดูกสันหลังของเรานะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะครูปังเนี่ยอยากจะมาพูดเกริ่นก่อนว่า การที่เราจะสามารถตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณได้เนี่ยสาม Chakra แรกเนี่ยสำคัญต่อคุณมากๆเลยนะคะ การที่สาม Chakra ล่างของคุณถูกบล็อกอยู่เนี่ยค่ะ เป็นส่วนที่ทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถพัฒนาตัวเองต่อไปด้านหน้าได้นะคะ หมายถึงว่ายังไงนะคะ อธิบายให้ฟังแบบนี้ก่อนว่าจริงๆแต่ละ Chakra เนี่ยเหมือนไล่ตามอายุของเราเลยเนาะ อย่าง root Chakra เนี่ยค่ะ คือ Chakra แรกเนาะที่อยู่ด้านล่างสุดนะคะ ซึ่ง Chakra ตรงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่เราเนี่ยอยู่ในช่วงอายุศูนย์ถึงเจ็ดขวบนะคะ คือเราเพิ่งเกิดแล้วเราก็เริ่มมีการเรียนรู้นะคะว่าเฮ้ยในโลกของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ไล่ขึ้นมานะคะที่ sacral solar plexus นะคะ ที่หัวใจที่ heart throat นะคะ ตาที่สามแล้วก็ขึ้นไปถึง crown Chakra หรือนะคะอีกอันหนึ่งถ้าคุณสามารถเปรียบเทียบได้ก็คือเรื่องของ vibration graph เนาะ ถ้าใครเคยเห็นนะคะ เดี๋ยวมันจะขึ้นรูปไปให้ตรงนี้นะ ก็คือจะเป็นเรื่องของ vibration นะคะ อย่างข้างล่างสุดเนี่ยคือเอ่อคลื่นพลังงานที่ต่ำที่สุดจะอยู่ในคลื่นสีแดงใช่ไหมคะ ก็เหมือนกับสีของรู Chakra และค่อยๆไล่ stage ขึ้นมาเรื่อยๆ อันนี้ค่ะก็จะเป็นอันที่สามารถให้คุณเนี่ย compare ได้นะว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไงนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ในเรื่องของสาม Chakra แรกนะคะ คุณลองคิดง่ายๆค่ะ ในเรื่องของพลังงานเนาะ เราจะเคลื่อนที่จากด้านล่างขึ้นด้านบนใช่ไหม ทีนี้ค่ะ การที่เราเนี่ยจะสามารถขึ้นมาเชื่อมต่อที่หัวใจของคุณได้นะคะ ถ้าสาม Chakra แรกของคุณถูกบล็อกอยู่ พลังงานจะไม่สามารถถูกส่งขึ้นมายังหัวใจของคุณได้ หรือว่าง่ายคือ heart Chakra ของคุณ ดังนั้นค่ะ วันนี้คุณต้องมาเคลียร์ในส่วนของสามบล็อกตรงนี้ก่อน เราจะมาเริ่มที่ root Chakra กันก่อนเลยนะคะ root Chakra เนี่ยคือ Chakra แรก เมื่อกี้ที่เกริ่นไปตอนต้นวิดีโอว่า Chakra นี้เนี่ยจะเริ่มพัฒนาในช่วงอายุศูนย์ถึงเจ็ดขวบ หมายความว่าเรื่องของความ safety ค่ะ เออ เรื่องของความปลอดภัยอยู่ใน root Chakra เหมือนต้นไม้ค่ะ รากฐานเป็น basic ที่สุดในความรู้สึกของคุณแบบฉันรู้สึกมั่นคง เออ ความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยเนี่ยคือ root Chakra ดังนั้นค่ะ ใครก็ตามที่สมัยเด็กๆเนี่ย สมมุติว่าอาจจะที่บ้านทะเลาะกัน หรือว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่ปลอดภัย ต้องแบบคอยหลบซ่อนๆ มีคนจะคอยทำลายฉันหรือเปล่า ทำให้ root Chakra คุณเนี่ยค่ะ ถูกบล็อก ดังนั้นเนี่ย วันนี้ค่ะ ถ้าคุณพอรู้ว่าเฮ้ยสมัยเด็กๆเนี่ยคุณมีเรื่องบางเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ปลอดภัยพ่อแม่ทะเลาะกันหรือว่าเหตุการณ์ใดๆก็ตามที่โรงเรียนอะไรแบบนี้ค่ะเดี๋ยวคุณมาเช็คความรู้สึกของคุณก่อนว่าเอ้ยตอนนี้คุณมีความรู้สึกคุณไม่ปลอดภัยอยู่หรือเปล่าหรืออาจจะไม่ใช่เฉพาะว่าฉันต้องแบบอยู่เอาตัวรอดเท่านั้นนะหมายถึงเรื่องการเงินด้วยสมมติว่าตอนเด็กๆคุณอาจจะเคยได้ยินว่าแบบโอ้ยเงินหายากเงินไม่พอใช้อะไรต่างๆนานามันก็คือความรู้สึกที่ไม่มั่นคงปลอดภัยดังนั้นค่ะวันนี้สิ่งที่ครูปางจะให้คุณไปคิดนะคะว่าคุณมีรู้จักกะบล็อกอยู่หรือเปล่าก็คือคำถามที่ว่า เออคุณมีความคิดหรือความเชื่ออะไรจากครอบครัวที่ว่าทำให้คุณรู้สึกไม่ปลอดภัยในชีวิตบ้างอาจจะเป็นเรื่องของอาชีพเรื่องของการงานหรือว่าเรื่องของการเงินต่างๆเหล่านี้ค่ะอยากให้คุณเนี่ยกลับไปคิดว่ามีไหมมีไหมนะคะแล้วถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยเออมีบางเรื่องตรงนี้นะอยากให้คุณนะคะลองค่อยๆคิดถึงเหตุการณ์นั้นแล้วถ้าหากคุณค้นพบว่าอาจจะมีคนที่บ้านที่ทำให้คุณมีบล็อกตรงนี้เนี่ยค่ะไม่อยากให้คุณไปเบลมเขาแบบไปว่าว่าทำไมต้องทำแบบนี้กับฉันตอนเด็กเธอไม่รู้หรอว่าตอนนี้ทำไมฉันเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแต่เราเนี่ยค่ะจะกลายเป็นคนที่บอกใหม่ว่าเรายกโทษให้อภัย เออเราจะไม่แบบว่าทำไมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับฉัน ขอให้คุณเปลี่ยนเป็นคำพูดว่าเออฉันรู้แล้วนะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในอดีตโอเคพ่อแม่ทำแบบนี้ณตอนนั้นพอเขาคิดว่ามันดีที่สุดแล้วสำหรับเขาณตอนนั้นอะไรก็ตามค่ะเหตุการณ์ในอดีตที่คุณรู้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้คุณติดบล็อกตรงนี้ค่ะอยากให้คุณยกโทษให้อภัยทั้งหมดและให้คุณรู้ว่าทุกคนนะคะทำบางสิ่งบางอย่างในอดีตณจุดจุดนั้นน่ะคือสิ่งที่เขาทำดีที่สุดแล้วเขาคิดว่ามันดีที่สุดแล้วเขาถึงทำออกมาดังนั้นอยากให้คุณหยุดโทษอดีตหยุดโทษใครก็ตามที่ทำให้คุณเจ็บปวดพอเรา forgive แล้วอะค่ะหรือเรายกโทษแล้วอะเราจะรู้สึกเบาสบายรู้สึกมีความสุขมากยิ่งขึ้นอันนี้คือสิ่งที่จะสามารถช่วยฮิวรู้ Chakra ของคุณได้นะคะ และนอกจากนี้ค่ะในส่วนของรู้ Chakra เนี่ยคือสีแดงนะคะดังนั้นเนี่ยการที่คุณทานอาหารหรือว่าใส่เสื้อผ้าสีแดงก็สามารถช่วยฮิว Chakra ของคุณได้แต่ทีนี้เวลาคุณทานอาหารสีแดงอย่างเช่นมะเขือเทศอ่าแอปเปิลสีแดงคุณอาจจะลองทานด้วยความรู้สึก set intention ว่าฉันกินเข้าไปเพื่อฮิว Chakra ตรงนี้อันนี้ก็สามารถช่วยได้นะคะรวมถึง affirmation นะคะที่คุณสามารถบอกกับตัวเองได้ในทุกๆวันเพื่อฮิวรู้ Chakra เช่นนะคะบอกว่าฉันปลอดภัยเออฉันรู้สึกปลอดภัยฉัน มีความรู้สึกที่ว่ามั่นคง ให้คุณบอกตัวเองแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันนะคะเป็น affirmation ที่สามารถช่วยฮิวในส่วนของรูท Chakra ของคุณได้นั่นเองค่ะและถัดมาค่ะคือ sacral นะ Chakra คือ Chakra ที่อยู่ระหว่างรูท Chakra แล้วก็อยู่ข้างล่างใต้สะดือของเรานะคะซึ่ง Chakra นี้ค่ะจะโฟกัสในเรื่องของ creativity แล้วก็ relationship ค่ะถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณมีความติดขัดในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์หรือว่าเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันหรือเพศตรงกันข้ามเนี่ยขอให้คุณมาโฟกัสที่ตรงนี้ค่ะ เอ่อต้องบอกก่อนว่า ในส่วนของ sacral Chakra เนี่ยนอกจากสองเรื่องเมื่อกี้ที่พูดไปเนี่ยค่ะยังมีเรื่องของความรู้สึก ในบางความรู้สึกที่คุณอาจจะติดอยู่ด้วยก็ได้นะ ทีนี้เราจะมาตรวจสอบกันนะคะว่า sacral Chakra ของคุณเนี่ยมีบล็อกติดหรือเปล่านะคะคำถามแรกอยากให้คุณลองถามว่าคุณเนี่ยสามารถแสดงออกความคิดสร้างสรรค์ได้ดีหรือเปล่าอ่านะคุณลองไปสังเกตตัวเองดูนะคะและถัดมาค่ะเรื่องของ relationship คือความสัมพันธ์คุณรู้สึกว่าคุณมีความติดขัดในเรื่องของความสัมพันธ์โดยเฉพาะกับเพศตรงกันข้ามหรือในเพศเดียวกันเนี่ยคุณรู้สึกว่าเวลาคุณแสดงออกอะใช่ตัวคุณหรือเปล่าหรือคุณรู้สึกว่ามันแบบมันอึดอัดอย่างบอกไม่ถูกอันนี้ก็คือการที่คุณกำลังติดบล็อกอยู่นะคะนอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของความรู้สึกถ้าคุณมีความรู้สึกแบบรู้สึกผิดรู้สึกละอายรู้สึกโกรธพวกนี้ต่างๆเนี่ยค่ะอันนี้ก็คืออยู่ในโหมดของ Sacral Chakra นะที่คุณติดบล็อกนะคะและนอกจากนี้ค่ะในเรื่องของ addiction คืออาการเสพติดบางคนเสพติดแอลกอฮอล์เสพติดของหวานหรือเสพติดอะไรก็แล้วแต่คุณกำลังติดบล็อกอยู่ที่ตรงนี้นะเออน่าสนใจไหมไม่น่าเชื่อนะว่าเสพติด ของเนี่ยจะกำลังติดบล็อกอยู่ที่ตรงนี้นะและคุณเนี่ยกำลังทำให้ทุกอย่างอยู่ในภาวะวิกฤตหรือเปล่าอย่างเช่นเรื่องเล็กๆคุณก็สามารถทำให้เป็นวิกฤตได้อันนี้ค่ะอยากคุณไปตรวจสอบว่าคุณเนี่ยติดบล็อก sacral Chakra หรือไม่นะคะ ส่วนวิธีการ heal Chakra นี้นะคะเนื่องจากว่า Chakra นี้เนี่ยเป็นสีส้มเนาะดังนั้นการที่คุณทานอาหารที่มีสีส้มอย่างเช่นทานส้ม <laughs> ง่ายเลยแม้ทานส้มนะคะหรือว่าอาหารอะไรก็ตามที่เป็นสีส้มเนี่ยสามารถ heal Chakra ตรงนี้ได้ให้คุณทานด้วย intention แบบเซตความตั้งใจว่าฉันทานสิ่งนี้เพื่อ heal Chakra นี้นะคะหรือว่าจะลองใส่เสื้อผ้าสีส้มก็สามารถช่วยได้เช่นเดียวกันค่ะ และนะคะในส่วนของ Chakra นี้เนี่ยจะสามารถ heal ได้ดีเมื่อคุณเขาเรียกว่าทำกิจกรรมเนาะทางน้ำอย่างเช่นการลงไปว่ายน้ำหรือว่าการลงไปแช่ในน้ำพุร้อนอะไรแบบนี้ค่ะให้เราใช้เวลาอยู่กับ เอ่ออยู่กับน้ำเอออยู่กับน้ำเนาะเมื่อกี้ลืมพูดเรื่อง root Chakra นะ root Chakra เมื่อกี้ขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึง root Chakra เนี่ยให้คุณ ground นะคะอยู่กับธรรมชาติใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็คือสามารถช่วยในส่วนของ root Chakra ได้นะขออภัยเมื่อกี้ลืมนะคะ อ่ะคราวนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ affirmation กันเลย affirmation เนี่ยให้คุณบอกตัวเองว่าฉันเป็นคนที่เป็นไงมีความคิดสร้างสรรค์เอออันนี้นะให้คุณบอกตัวเองทุกวันว่าฉันเป็นคนที่มี creativity ค่ะ และอีกอันหนึ่งนะคะให้บอกตัวเองใหม่นะว่าฉันเป็นคนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวหรือชื่นชมตัวเองค่ะว่าฉันสวยหรือแบบผมหล่ออันนี้สามารถช่วยฮิวในส่วนของ Chakra นี้ได้นะ ทีนี้ค่ะถัดมา move มาถึงในส่วนของ solar plexus นะคะ ก็คืออยู่บริเวณในส่วนของท้องด้านบนนะคะ ตรงท้องด้านบนตรงนี้นะ solar plexus เนี่ย อันนี้จะเป็นเรื่องของ will power รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีพลังในการสร้างสรรค์ มีพลังอำนาจในการ create ชีวิตตัวเองอ่านะ อันนี้นะคะคือสีเหลืองค่ะ เออ solar plexus คือสีเหลืองแล้ว will power ทีนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าเราติดบล็อกในส่วนของ solar plexus เนี่ย จะเป็นยังไงเนี่ยเราลองมาตอบ อยากให้ทุกคนนะคะ เรามาตอบคำถามดูว่าคุณมีอาการเหล่านี้หรือเปล่า อันแรกค่ะ คุณกลัวการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า เออ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงทำให้ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณแบบ lose power เออ คุณลองไปถามตัวเองนะ คุณกลัวหรือเปล่า ไม่กล้าออกจาก comfort zone นะคะ และถัดมาค่ะ ให้คุณลองถามตัวเองว่าคุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นเหยื่อของเหตุการณ์อยู่ตลอดเวลาหรือเปล่า ฉันเป็นเหยื่อของเหตุการณ์ ฉันไม่สามารถควบคุมเหตุการณ์ได้ อันนี้ก็คือบล็อกนะคะ ในส่วนของ solar plexus นะ หรือบางคนค่ะ อาจจะทำบางสิ่งบางอย่างมากเกินไป ด้วยความรู้สึกที่ว่าฉัน low self esteem รู้สึกว่าแบบไม่มั่นใจและศรัทธาตัวเองอะทำให้คุณแบบว่าทำบางสิ่งบางอย่างมากเกินไป อันนี้ก็คือบล็อกบล็อกหนึ่งนะคะของ solar plexus นอกจากนี้เนี่ยก็คือเรื่องของการเคารพค่ะ ถ้าสมมติว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่เคารพตัวเองหรือไม่เคารพคนอื่น ตรงนี้ค่ะครูปังอยากให้คุณเนี่ยไปตรวจสอบตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะ และถัดมาค่ะให้คุณลองถามว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่มีพลังอำนาจในการตัดสินใจเลือกชีวิตตัวเอง เออ คุณลองไปถามดูนะ บางทีเรารู้สึกว่าเราเป็นเหยื่อของเหตุการณ์ตลอดเวลา รู้สึกว่าตัวเองไม่มี will power ในการเปลี่ยนแปลงตัวเองอะค่ะ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ครูบางอยากจะพูดเพิ่มเติมให้ละกันเนาะว่าบางทีเราอยู่ในสังคมที่ว่าบอกว่าเราต้องอยู่ในกรอบตามสังคม พ่อแม่บอกแบบนี้สังคมบอกแบบนี้ฉันต้องเป็นแบบนี้ แต่ว่าอยากให้คุณรู้ไว้นะคะว่าทุกคนเนี่ยมี will power ที่จะสามารถสร้างชีวิตตัวเองได้ในแบบที่คุณต้องการ ดังนั้นค่ะ วันนี้กลับมาฟังเสียงหัวใจตัวเอง และให้คุณทำตามสิ่งที่คุณต้องการอยากจะทำเพื่อกลับมามี will power ในการสร้างชีวิตตัวเองหนึ่งครั้งนะ ซึ่งถ้าสมมติว่าคุณมีบล็อกตามคำถามเมื่อกี้ที่ถามมาเนี่ยค่ะ สิ่งที่สามารถช่วยคุณได้เนื่องจากว่า solar plexus เนอะเหมือนกับโซล่าเหมือนพระอาทิตย์นะคะก็คือสีเหลือง ดังนั้นน่ะคุณก็อาจจะลองใช้เวลาอยู่กับแสงแดดมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็สามารถช่วยได้นะคะ รวมถึงทานอาหารที่มีสีเหลืองอย่างเช่นฟักทองนะคะมะม่วงนะคะอร่อยเลยนะ เออ ก็สามารถช่วยฮิวในส่วนของ Chakra นี้ได้ และอย่าลืมค่ะ ก่อนทานก็คือ set intention ก่อนที่เราจะทานว่าเราทานเพื่อฮิว Chakra ตัวเอง รวมถึงใส่เสื้อผ้าสีเหลืองเพื่อเพิ่มความมั่นใจของตัวเอง อันนี้ค่ะ คุณสามารถไป adapt ใช้ได้เลยนะ ทีนี้ครูบ้างจะอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของอายุกับ Chakra นะคะ ถ้าเมื่อกี้ที่อธิบายไปคือรู้ Chakra คืออันแรกสุดใช่ไหมคะ จะเป็นช่วงศูนย์ถึงเจ็ดขวบ ในเรื่องของความรู้สึก safety รู้สึกปลอดภัยเนี่ย คือในช่วงต้นของชีวิตของคุณ ทีนี้ค่ะถัดมาเนาะคือในส่วนของ Sacral เนาะ Sacral คือช่วงอายุเพิ่มขึ้นมานิดนึงคือแบบ creativity กำลังแบบมี relationship แบบวัยรุ่นน่ารักน่ารักใช่ไหมคะ อันนี้คืออยู่ในช่วงอายุแบบช่วงวัยรุ่นของคุณอะเออนะ ซึ่งซึ่งตรงนี้ค่ะก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณกำลังอยู่ในวัยเรียนคุณคุณกำลังมีความคิดสร้างสรรค์ในการทำบางสิ่งบางอย่างกับชีวิตของคุณ คุณอาจจะเริ่มมีเริ่มเรียนรู้ในเรื่องของความรู้สึก เออฉันรู้สึกละอาย ฉันรู้สึกว่าแบบ รู้สึกเอ่ออิจฉาคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือบล็อกที่อยู่ใน sacral Chakra นะซึ่งอยู่ในช่วงอายุที่คุณเป็นวัยรุ่น และถัดมาค่ะคือของ solar plexus เนาะคือช่วงที่คุณแบบเหมือนคุณเรียนจบแล้ว คุณมี will power ในการลงมือทำอะไรบางอย่าง ดังนั้นค่ะ ถ้าสมมติว่าในช่วงชีวิตของคุณตั้งแต่เด็ก จนคุณโตขึ้นมาจนถึงวัยทำงานเนี่ย มันมีหลายบล็อกในช่วงอายุของคุณที่มันติดบล็อกตรงนี้อยู่อะค่ะ การที่คุณกลับไป clearing กลับไป heal ตรงส่วนของแต่ละบล็อกตรงเนี้ยก่อนที่จะสามารถขึ้นมาถึงที่ heart heart Chakra ของคุณหัวใจของคุณเนี่ย เป็นสิ่งที่ควรจะทำนะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณยังไม่เคลียร์สาม Chakra นี้เนี่ย การที่คุณจะส่งพลังงานจากข้างล่างขึ้นสู่ด้านบนนะ มันจะค่อนข้างลำบาก เหมือนคุณเหมือนมีท่อน้ำแล้วมันมีหินเป็นบล็อกบล็อกอยู่นะคะงั้นเราไป heal ตรงนี้ก่อน ก่อนที่เราจะขึ้นมาที่ heart Chakra นะคะ ซึ่งถามว่าทำไม heart Chakra ถึงสำคัญ เพราะเป็น Chakra ที่กำลังเชื่อมต่อ ขึ้นไปสูงขึ้น เหมือนเหมือน vibration ที่สูงขึ้น โอเคปะเหมือนกับว่า stage ด้านล่างเนี่ยค่ะสาม Chakra แรกคือการ survival อยู่ใน survival mode กำลังแบบต่อสู้ฝ่าฟันเออแต่ว่า Chakra ด้านบนเนี่ยคือเป็น Chakra ของความรัก ความรู้สึกแบบตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ ดังนั้นเนี่ยการที่คุณจะสามารถตื่นรู้ แล้วมีความสุขได้อย่างแท้จริงนะคะคุณต้องไปเคลียร์บล็อกที่อยู่ด้านล่างนี้ก่อน โดยการไปเรียนรู้จากเหตุการณ์นั้น และยกโทษให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น อย่างเช่นอย่างที่บอกไปในส่วนของ root Chakra ถ้าคุณมีความเชื่อบางอย่างที่มันติดบล็อก มีคนทำร้ายคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ สิ่งที่คุณสามารถทำได้นั่นก็คือการยกโทษให้อภัยขอบคุณเหตุการณ์ อันนี้คือการเคลียร์บล็อกได้ดีที่สุด โอเคไหมอันนี้คือหลักที่สำคัญคือการให้อภัยค่ะ พอคุณรู้ให้อภัยได้แล้ว คุณเรียนรู้จากตรงนี้แล้วอะค่ะ คุณจะรู้สึกว่าหัวใจของคุณมันเปิดโล่งมากยิ่งขึ้น อันนี้เหมือนเป็นการเคลียร์บล็อกจากด้านล่างทำให้คุณสามารถส่งขึ้นพลังงานสู่หัวใจของตัวเองได้มากยิ่งขึ้น ผ่านการยกโทษให้อภัย get ไหม get ไหมแล้วพอคุณสามารถเคลียร์บล็อกทั้งหมดปุ๊บอะพลังงานส่งที่มาที่หัวใจของคุณปุ๊บคุณจะรู้สึกเบาสบาย รู้สึกว่าตัวเองเป็นความรัก แล้วตรงหัวใจตรงนี้นะคะเป็นคลื่น magnetic ที่มีพลังงานสูงมาก ที่คุณจะสามารถดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต แล้วก็สามารถเจอบางสิ่งบางอย่างที่น่ามหัศจรรย์ใจมากยิ่งขึ้นผ่านการ healing สาม อันนี้ก่อนเนาะสาม Chakra แรกตรงนี้ค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญด้วยง่ายคือเป็นการเคลียร์เหมือนเจ้าคลื่น vibration ที่มันเป็นรูปกรวยเมื่อกี้ใช่ไหมที่ขึ้นรูปให้ดู อันนี้ค่ะเหมือนเราเคลียร์อารมณ์ตรงด้านล่างตรงเนี้ยให้หมดไป และให้คุณรักษาสภาวะ state ที่อยู่ด้านบน อันนี้คือสิ่งที่คุณควรทำโอเคไหมสำหรับคนที่อยากจะตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ เพราะจริงๆแล้วค่ะ พวกเราทุกคนเนี่ยอยู่ใน อยู่ใน high vibration มาก่อน ก่อนที่เรามาเกิดบนโลกใบนี้ แต่ว่าด้วยเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างทำให้เราแบบมีบล็อกนู่นบล็อกนี่ไปเรียนรู้เหตุการณ์นู้นมีคนทำมันนี้ให้เรา เรารู้ว่านี่เจ็บปวด เรารู้ว่าเราเริ่มอิจฉาคนเริ่มอิจฉาคนอื่น อะไรแบบนี้ค่ะ ดังนั้นวันนี้ล่ะค่ะเรามาเคลียร์อารมณ์เออมาเคลียร์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น กลับมาเรียนรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เอ้ยตอนนี้ฉันรู้สึกยังไงบ้างเนี่ย ฉันรู้สึกยังไงกับคนอื่นเนี่ย เอ๊ะเหตุการณ์นี้กำลังทำลายฉันอยู่หรือเปล่า เหตุการณ์ที่มันจบไปนานมากแล้วในอดีตยังกลับมาทำลายฉันอยู่หรือเปล่า ฉันยังโกรธคนนี้อยู่หรือเปล่า อันนี้ค่ะคือสิ่งที่ถ้าเราสามารถเคลียร์ทั้งหมดปุ๊บ ชีวิตของคุณมันจะเบาสบายมีความสุขมากยิ่งขึ้น และนี่คือประตูสู่การ awakening อย่างแท้จริงค่ะ ครูปังก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับใครก็ตามที่สนใจในเรื่องของ Chakra เนาะเราครูปังก็เชื่อค่ะว่าทุกคนเนี่ยมีศักยภาพในการพาตัวเองไปสู่จุดที่ต้องการ จุดที่คุณรู้สึกตื่นรู้ คุณรู้สึกมีความสุขในชีวิตมากยิ่งขึ้น จุดที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ยโลกนี้มันสุดยอดมากเลยอ่ะ ฉันเกิดมาบนโลกนี้เพื่อเป็นความรัก รักคนอื่นรักตัวเองค่ะ แล้วก็สามารถสร้างสรรค์ชีวิตที่คุณต้องการได้ ด้วยความรู้สึกที่มีความสุขจากภายในอย่างแท้จริง เพราะพลังในการสร้างอย่างตัวคุณ วันนี้ครัวปางพระเจ้าขอลาไปก่อน ขอให้ทุกวันวันที่ดี วันนี้สวัสดีค่ะ